ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Market Review นะครับ พบกับผมหนึ่งอภิชาติเลิศสาครศิรินะครับ วันนี้นะครับผมต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวเซ็ตบ้านเรานะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นนะครับผม แม้ว่าตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะครับ ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ นะครับ มีการปรับตัวลดลงมาหมดเลยนะครับ ทั้งสัปดาห์เนี่ยรวมกันเกือบประมาณ 7-8% แล้วนะครับ ก็นักลงทุนนะครับกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว 10 ปีนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่า bond yield นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ สูงเกินระดับ 1.5% แล้วนะครับ ตรงนี้ส่งผลลบต่อตลาดหุ้นนะครับผมแล้วก็ตัวหุ้น tech หรือว่าหุ้น growth นะครับผม ก็อันแรกนะครับจะทำให้ valuation นะครับผมของตัว หุ้นนะครับผมในตลาดเนี่ยลดลงนะครับผม อันที่ 2 ก็คือต้นทุนนะครับผมในการออก ตัวตราสารหนี้ชุดใหม่นะครับจะสูงขึ้นส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันตัว หุ้น tech อเมริกา แล้วก็หุ้นขนาดใหญ่ของอเมริกาด้วยนะครับ ตรงนี้เรามองว่า จะทำให้เกิดผลกระทบก็คือตัว fund flow เนี่ยจะไหลเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียนะครับแล้วก็หุ้นในประเทศไทยซึ่ง laggard มาค่อนข้างนานนะครับ ก็เรามองตัวเซตนะครับถ้าจากกราฟเนี่ยเรามองแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,550 จุดนะครับผมเป็นแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านนี้มีความสำคัญก็คือถ้าตัวเซตนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วสามารถยืนเหนือบริเวณแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ เรามองแนวต้านถัดไปเนี่ยค่อนข้างไกลก็คือ 1,600 ถ้วนเลยนะครับผมมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,600 จุดอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับตัวเซตใหญ่นะครับ สำหรับแนวรับนะครับระยะสั้นเราประเมินที่ 1,530 นะครับอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 1,490 นะครับ นะครับผมก็สำหรับตัว Set 50 Series H นะครับ H21 นะครับก็เรามองเช่นเดียวกันนะครับก็แนะนำรอซื้อนะครับเมื่อราคาเนี่ยสามารถเบรกแนวต้านบริเวณ 900 กับอีก 70 ได้นะครับผม ซึ่งเป็นโทษทีกับแนวต้านนะครับ970 976 นะครับผมถ้าดัชนีมีการยืนเหนือได้เนี่ยเราแนะนำ follow long นะครับผมก็แนวต้านถัดไปเรามองอยู่ที่บริเวณ 1,000 จุดเลยนะครับสำหรับตัว Set 50 S21 นะครับ แนวรับนะครับเราประเมินอยู่ที่บริเวณ 930 จุดนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปนะครับอยู่ที่บริเวณ 900 กับอีก 9 จุดนะครับ ครับเรามาดูปัจจัยบวกนะครับที่เรามองว่าจะทำให้ตัวดัชนีทั้งเซ็ตแล้วก็ตัวเซ็ต50 Series H เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปต่อได้นะครับอันแรกก็คือ fund flow ของนักลงทุนต่างชาตินะครับ เราเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาซื้อหุ้นไทยสุทธินะครับตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยซื้อไป 1,118 ล้านบาทนะครับอังคารเนี่ยขายเล็กน้อย 528 ล้านบาทนะครับ วันพุธซื้อ 2,936 ล้านบาทนะครับแล้วก็วันพฤหัสซื้ออีก 722 ล้านบาทนะครับเราจะเห็นว่าฟันโฟเนี่ยเริ่มไหลกลับเข้ามาสู่ประเทศในภูมิภาคเอเชียแล้วนะครับตรงนี้ก็มองเป็นปัจจัยบวกอันแรกนะครับข้อที่ 2 ก็คือราคาน้ำมันดิบนะครับตัว WTI เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมอยู่ที่ระดับ 64.45 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับตรงนี้มาจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่นะครับของกลุ่ม OPEC เนี่ย ประกาศนะครับลดกำลังการผลิต ต่อเนื่องไปอีก1ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับผมไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับจากกำหนดการเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดณวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยบวกนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการไดรฟ์กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับประกอบกับตัว demand ในตลาดน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นมากๆแล้วนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันยังมีแกลบให้เล่นได้อีกพอสมควรนะครับผมสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เหมือนกันนะครับ มีความเห็นว่าอยากจะเพิ่มกำลังการผลิตของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเขามองว่า demand ในตลาดมันฟื้นตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยกดดันอันแรกนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ shale oil นะครับซึ่งมีต้นทุนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55-65 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับตรงนี้แล้วแต่หลุมนะครับก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาน้ำมันดิบนะครับ สำหรับปัจจัยต่อมานะครับเรามองตัวหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับผมก็มีการขออนุญาตจากอย.นะครับในการจดทะเบียนตัววัคซีนนะครับป้องกันไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งตรงนี้หากอย.อนุมัติเมื่อไหร่เนี่ยเอกชนสามารถเอามาฉีดให้กับประชาชนได้นะครับผมโดยเท่าที่สำรวจเนี่ยจะอยู่ตกประมาณโดสละประมาณ 2,000 บาทนะครับผม ก็เราชอบโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายเช่นเดิมนะครับ BDMS แล้วก็ BCH นะครับ อันที่4นะครับก็คือหุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภคนะครับตรงนี้เรามองผลประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็โครงการมาตรการภาครัฐนะครับที่สนับสนุนการใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นเราชนะโครงการเรารักกันนะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับโดยเราชอบ CPO นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย CPO ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดีเราลองมาดูชาร์ตกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว CPO นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวชาร์ตราคาเนี่ย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับผมถ้าสัปดาห์นี้ครับสามารถยืนเหนือบริเวณ 64 บาทกับอีก 50 สตางค์ได้เนี่ยเรามองทรงค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัว CPO นะครับ เรามองแนวต้านถัดไปของ CPO เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 69 บาทกับอีก 25 สตางค์นะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงได้หากยืน 64 บาท 50 สตางค์ไหวนะครับสำหรับตัว CPO Sentiment เนี่ยยังค่อนข้างดีนะครับการบริโภคภายในประเทศฟื้นตัวนะครับแล้วก็เรามองว่า Same Store Sales Growth ในปีนี้น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นจากปีที่แล้วที่ติดลบ ทั้งปีติดลบไปนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็คือหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับมีประเด็นเรื่อง ตัวกองทัพบกนะครับเขามีแนวคิดว่าจะเปิดโซลาร์ฟาร์มกองทัพบกเนี่ยประมาณ 30,000 เมกะวัตต์นะครับตรงนี้จะเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูลแล้วก็ใช้พื้นที่ของทางกองทัพบกเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเรามองตัวโรงไฟฟ้าที่ทำโซลาร์ฟาร์มอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำโซลาร์ฟาร์มได้เนี่ยเรามองได้ประโยชน์จากข่าวนี้สั้นๆนะครับผมก็มี GPSC นะครับตัว GULF BGRIM BCPG แล้วก็ EA นะครับเราลองมาดูตัว GPSC กันสักเล็กน้อยนะครับ ตัวชาร์ตนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาในช่วงก่อนหน้านะครับผม ก็จริงๆเรามองว่าถ้ายืนเหนือ แนวรับเส้น EMA นะครับ75 วันนะครับบริเวณ 75 บาทไหวเนี่ยเรามองเป็นจุดในการสนใจน่าเข้าซื้อนะครับสำหรับตัว GPSC นะครับ ก็มองแนวต้านนะครับผมมีโอกาสเด้งขึ้นไปถึงบริเวณ แนวต้าน 83 บาท 50 สตางค์ได้นะครับผมแล้วก็ stop loss หากหลุด 72 บาทลงมานะครับสำหรับตัว GPSC นะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว GULF นะครับ ตัว GULF ก็ยังคง sideway นะครับผมในกรอบเรามองกรอบด้านล่างนะครับอยู่ที่บริเวณ 32 บาทกับอีก 75 สตางค์นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับแนวต้านแรกสั้นๆเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 35 บาท 25 สตางค์สำหรับตัว GULF นะครับ ตัวหุ้นในกลุ่มถัดมานะครับที่เรามองว่าจะเป็นตัวหนุนดัชนีขึ้นไปนะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวและโรงแรมนะครับตรงนี้เราเห็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับผมเริ่มมีการจัดทำ Area Hotel Quarantine นะครับก็คาดว่าน่าจะเริ่มในเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนี้นะครับโดยนำร่องใน 5 จังหวัดท่องเที่ยวหลักก่อนนะครับก็คือตัวภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ เชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีนะครับผมโดยจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกักตัวแค่ 3 วันนะครับในห้องพักนะครับหลังจากมีการตรวจสวอปเชื้อนะครับผม 2 ครั้งนะครับหากไม่มีการติดเชื้อนะครับผมนักท่องเที่ยวเนี่ยก็กักตัวในโรงแรมสามารถใช้ facility อื่นๆในโรงแรมได้อีก 9-13 วันนะครับก่อน หลังจากนั้นมีการตรวจเชื้ออีก1รอบนะครับถ้าไม่พบเชื้อเนี่ยก็สามารถท่องเที่ยวในต่างจังหวัดนอกเหนือจากนี้ได้นะครับผม ก็เรามองหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับก็มี AOT Centel แล้วก็ Minor นะครับเราลองมาดูตัว AOT กันสักเล็กน้อยนะครับ AOT เนี่ยทรงค่อนข้างสวยนะครับมีความพยายามในการปรับตัวเพิ่มขึ้นทดสอบแนวต้านนะครับผมสำคัญที่บริเวณ 69 บาทนะครับถ้ายืนเหนือได้เนี่ยเรามองไปต่อได้นะครับ เรามองเป้าถัดไปนะครับ เป้าถัดไปเรามองอยู่ที่บริเวณ 76 บาทนะครับแถวๆ76 บาทเรามองเป็นเป้าถัดไปสำหรับตัว AOT นะครับ ครับตัวต่อมานะครับเรามาดูตัว CENTEL กันนะครับผม ตัว CENTEL นะครับถ้าเราดูจากชาร์ตเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปชัดเจนนะครับเรามองเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นแล้วนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับก็เรามองเป้าถัดไปนะครับมีโอกาสขึ้นไปหาบริเวณ 36 บาทได้นะครับสำหรับตัว CENTEL นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ แนวรับเราประเมินอยู่ที่ 30 บาทนะครับสำหรับตัว CENTEL นะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยเรามอง เล่นถือต่อได้นะครับสำหรับตัว CENTEL นะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว Minor นะครับหรือตัวมิ้นนะครับ ตัวมิ้นนะครับก็ทรงสวยเหมือนกันนะครับเรามองแนวต้านสั้นๆเนี่ยที่32 บาทนะครับแล้วก็ แนวรับนะครับอยู่29 บาทสำหรับตัว มิ้นนะครับผม นะครับเราลองมาดูกันที่ตัว commodity บ้างนะครับผม commodity ตัวแรกนะครับมาดูกันที่ทองคำนะครับตัวราคาทองคำเนี่ยยังถูกกดดันนะครับจากการแข็งค่าขึ้นของตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของพันธบัตรรัฐบาล10 ปีเหมือนกันนะครับตัว bond yield นะครับก็กดดันตัวราคาทองคำนะครับผมให้มีการปรับตัวลดลงนะครับ เรามองการปรับตัวลดลงของทองคำนะครับเรามองแนวรับเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,000 กับอีก660นะครับเป็นแนวรับแรกนะครับผม ถ้าหลุดลงไปเนี่ยเรามองราคาทองคำมีโอกาสย่อลึกได้เหมือนกันนะครับเรามองแนวรับถัดไปเนี่ยที่ 1,570 นะครับสำหรับตัวราคาทองคำนะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนนะครับแต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ยังคงเป็นจุดในการหาจังหวะในการทยอยเข้าลงทุนได้นะครับสำหรับตัวทองคำนะครับเมื่อราคามีการย่อตัวลงมานะครับเราแนะนำเป็นลักษณะในการแบ่งไม้ซื้อนะครับผม แนวต้านสั้นๆนะครับเรามองอยู่ที่บริเวณ 1,000 กับอีก16 จุดนะครับผม 1,016 นะครับสำหรับตัวราคาทองคำนะครับ ตัวต่อมานะครับเรามาดูตัวค่าเงินบาทกันบ้างนะครับผม ตัวค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทเนี่ยมีการอ่อนค่าลงมานะครับผมพอสมควรเลยนะครับจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นผลส่วนหนึ่งมาจากการแข็งค่าขึ้นของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเรามองแนวต้านตัว เงินบาทนะครับอยู่ที่ 30.5 นะครับผม บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็แนวรับ 30.2 นะครับ อันนี้นะครับแนวโน้มเนี่ยเรามองมีโอกาสอ่อนค่าต่อได้นะครับถ้าเกิดยืนเหนือ 30.5 ได้นะครับผมเรามองมีโอกาสอ่อนค่าแรงนะครับผมตรงนี้จะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มส่งออกด้วยนะครับสำหรับบ้านเราก็จะรับประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับ 30.88 นะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงได้ถ้าหากยืน 30.5 ได้นะครับสำหรับตัวอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนะครับ ตัวต่อมานะครับเรามาดูกันที่ราคายางกันสักเล็กน้อยนะครับราคายางเนี่ย ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะครับมีความพยายามในการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับผม ทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับซึ่งเป็นไฮเดิมด้วยนะครับในรอบหลายๆปีเนี่ยที่292 เยนต่อ1กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าเมื่อราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับก็มีการเทขายออกมานะครับตอนนี้ราคายาง ตัวโทคอมนะครับ RSS 3เนี่ยอยู่ที่ประมาณ262นะครับผม ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบลักษณะพักฐานอยู่นะครับ272โทษทีครับ272แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรายังมองว่าในปีนี้ตัว demand ของตัวถุงมือยางเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมเนื่องจากความต้องการการใช้ในทางการแพทย์เนี่ยยังดีอยู่นะครับเรามองว่าราคายางเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นทดสอบ292ซึ่งเป็นไฮเดิมได้อีกหนึ่งรอบนะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรตัว STA หรือตัวศรีตรังได้นะครับเราลองมาดูชาร์ตตัวศรีตรังกันสักเล็กน้อยนะครับ ตัวศรีตรังนะครับก็ราคานะครับมีการย่อตัวลงมานะครับตามราคายางในตลาดโทคอมเลยนะครับเรามองแนวรับนะครับอยู่ที่ เส้น EMA 10 วันนะครับ 46.5 บาทนะครับถ้าราคามีการยืนไหวเนี่ยมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปไฮเดิมของเขา ในวันที่ 1 ได้นะครับผมอยู่ที่บริเวณ 56.75 บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะการ trading เก็งกำไรได้สำหรับตัว STA นะครับ Stop loss นะครับ Stop loss ถ้ายืนเหนือ 46.5 บาทไม่ได้เนี่ยให้ Stop loss ออกไปก่อนนะครับสำหรับตัวศรีตรังนะครับผม ตัวต่อมานะครับเป็นตัว BDI นะครับ BDI เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1,779 USD นะครับตรงนี้ก็ส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มเดินเรือนะครับทั้ง TTA แล้วก็ RCL นะครับเราลองมาดู TTA กันสักเล็กน้อยนะครับ TTA ก็ขึ้นค่อนข้างแรงนะครับผมเรามองแนวต้านถัดไป 8 บาทกับอีก 50 สตางค์นะครับผม แล้วก็แนวรับ 7 บาท 60 สตางค์นะครับสำหรับตัว TTA นะครับผม ครับ สำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับเราแนะนำตัวที่เกี่ยวกับตัวราคาน้ำมันนะครับโดยเราชอบตัว PTTEP นะครับผมก็เล่นล้อตามราคาน้ำมันดิบนะครับในตลาดโลกตัว WTI นะครับ เรามองมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับสำหรับตัว PTTEP นะครับเรามาดูชาร์ตกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวสผ.นะครับ เรามองแนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ120 บาทนะครับสำหรับตัว EP นะครับผมแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่บริเวณ112 บาทนะครับ ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรได้สำหรับตัวปตท.สผ.นะครับ ครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับเราพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับผม